ก็สวัสดีครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ รายการฟุตบอล สมัครเล่นนะครับ โซนภาคเหนือ ไทยแลนด์ เซมิโปรลีก 2024 ถึง 2025 นะครับ ก็ จบนัดที่ 2 ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสรุปนัดแรก เพื่อให้ท่าน ที่มารับชมคลิปนี้ ก็คือมีข้อมูลไปพร้อมๆกันครับนัดแรกผมไม่ได้ทำสรุปให้นะครับสำหรับนัดที่ 2 ผมมาทำรวบยอดทีเดียวนะครับ ก็ไปดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ผลงานนัดแรกของ 8 ทีมนะครับในโซนภาคเหนือก็ มีเกมวันเสาร์ครับทีมนวมินทร์ FC ก็เสมอ กับนครแม่สาย FC ไป 2-2 แล้วก็น่าน FC เปิดบ้านแพ้ พิจิตรยูไนเต็ดไป 0-2 เกมในวันอาทิตย์นะครับเชียงราย TSC FC นะครับก็เปิดบ้านเอาชนะ อินดี้วิเชียรบุรีไป 2-0 นะครับแล้วก็ เพชรบูรณ์ยูไนเต็ด FC ครับเปิดบ้านเอาชนะ ปากน้ำโพ FC ไป 3-1 ครับทำให้ตารางคะแนน สัปดาห์แรกนะครับเพชรบูรณ์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง 3 แต้มด้วยประตู ลูกบวกที่เหนือกว่า 2 ทีมก็คือพิจิตรและก็เชียงรายที่มี 3 แต้มเหมือนกัน แล้วก็ทีมอันดับ 4 นวมินทร์มี 1 แต้ม ทีมนครแม่สายมี 1 แต้มแล้วก็ปากน้ำโพน่าน FC อินดี้วิเชียรยังไม่มีแต้มครับเป็น 0 คะแนนก็ สำหรับเกมนัดแรกที่ผ่านไปก็เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังเริ่มเห็น ฟอร์มแต่ละทีมว่าเป็นอย่างไรบ้างก็ยอมรับก็ผมก็คือไม่ได้ตามดูทุกแมตช์ก็คือดูในไลฟ์สดเป็น บางช่วงไม่ได้ตามทั้งแมตช์ทั้ง full match เพราะว่าด้วยการ รับชมที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งเกมหลักๆผมจะดูของทีมเพชรบูรณ์เป็นหลัก ก็ทีมเพชรบูรณ์นัดแรกก็ออกตัวด้วยฟอร์มที่สวยหรูเปิดบ้าน ประเดิม 3 แต้มแล้วก็ มีประตูบวกที่เท่ากันทั้ง 3 ทีมแต่มีลูกยิงที่ดีกว่า มาดูเกมนัด เพิ่งจบไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็ มาดูผลการแข่งขันก่อนแล้วกันนะครับ ในเกมที่วันเสาร์เพชรบูรณ์ยูไนเต็ดครับก็เปิดบ้าน เรียกว่าถล่มอินดี้วิเชียรบุรี FC ทีม จากอำเภอวิเชียรเป็นศึกดาร์บี้แมตช์เมืองมะขามหวาน เปิดบ้านชนะไป 4-0 นะครับแล้วก็ทีมเต็งราย TSC หลังจากนัดแรกเก็บมา3แต้มนัดนี้ก็ไปเยือนปากน้ำโพก็เสมอกันไป1-1ครับก็ ทำให้ คือเครียดนะรูปเกมเริ่มเปลี่ยนไปนะครับสำหรับ ผลงานนัดที่2มาดูในเกมวันอาทิตย์เพิ่งจบไปหมาดๆนะครับทีมเต็งเรียกว่าเต็งหนึ่งแล้วกันครับตั้งแต่ก่อนเกมด้วยชื่อชั้นนักเตะที่มีตัวต่างชาติและก็นักตัวอดีตทีมชาติมาลงให้ ก็เปิดบ้าน ที่สนามพิจิตรสเตเดียมเสมอกับ ทีมจากนครแม่สายไป0-0ด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าเยอะแต่จบสกอร์ไม่ลงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เกือบโดนนครแม่สายน็อกเอาจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปยิง ดีที่เซฟประตูเซฟได้ก็ ถือว่าโชคดีไปแล้วก็อีกลูกหนึ่งช่วงชุลมุนหน้าประตูเกือบนครแม่สายเกือบน็อกพิจิตรไป ก็ พอจบเกมก็เสมอกันไป0-0อย่างสุดมันช่วงท้ายๆตอนช่วงเวลาทดเจ็บ อีกทีมหนึ่งนะครับนวมินทร์จากลำปางครับก็เปิดบ้านพ่ายให้กับทีมจากน่าน FC ไป0-1นะครับก็จบไป นัดที่2ทั้ง4คู่นะครับพอมาจบนัดที่2เราไปดู อันดับตารางคะแนนกันนะครับก็จ่าฝูงยังเป็น ทีมเดิมครับเพชรบูรณ์ยูไนเต็ด FC ก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงเดียวๆนะครับนำไปที่6คะแนนอันดับ2มีเปลี่ยนอันดับนิดหนึ่งครับเชียงราย ก็อันดับเพิ่มมาเป็นอยู่อันดับ2ครับมี4คะแนนครับ อันดับ3พิจิตร ก็นัดนี้เสมอก็อันดับหล่นมาจากอันดับ2ก็ โดยลูกบวกที่เท่ากันแต่ว่าลูกยิงเชียงรายได้ดีกว่าก็มีที่4แต้มเท่ากัน อันดับ4วันนี้น่านไปเยือน เปิดไปเยือนแล้วก็ได้3แต้มกลับบ้านก็ทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับ4ครับมี3แต้มครับ มีประตูบวกลบลบ1ครับ แล้วก็อันดับ5นะครับนครแม่สายที่ นัดนี้ไปเสมอกับพิจิตรได้ก็ทำให้เก็บเพิ่มอีก1แต้มทำให้เสมอ2นัดก็มีไป2แต้มนะครับอันดับ6นวมินทร์ครับ และก็อันดับ 7 ปากน้ำโพ FC ที่นัดนี้เก็บได้ 1 แต้มก็เป็น 1 คะแนน ส่วนทีมที่ยังไม่มีคะแนนก็จะเป็น อินดี้วิเชียรบุรี FC ครับ 2 นัดแพ้ไปทั้ง 2 นัดครับก็ยังไม่มีคะแนนนะครับก็รอลุ้นว่านัดต่อไปจะเก็บคะแนนได้หรือเปล่านะครับส่วนโปรแกรมนัดที่ 3 ครับก็เอาคร่าวๆสั้นๆเลยแล้วกันครับ ก็นัดที่ 3 วันที่ 29 มีนาคมนี้ครับเตะทุกอาทิตย์ครับดุเดือด 7 นัดครับก็ เตะไม่ได้พักเลยก็จะไปพักช่วงสงกรานต์นิดหนึ่งครับ วันที่ 29 มีนาคมนะครับวันเสาร์ครับ น่าน FC เปิดบ้านนะครับรับมาเยือนทีมจ่าฝูงเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดนะครับก็เกมนัดนี้น่าสนุกครับ น่านตอนนี้มี 3 แต้มเพชรบูรณ์มี 6 แต้มใครชนะก็มีโอกาสที่ จะลุ้นในนัดท้ายๆได้เลยนะครับเตะที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะครับ และก็อีกคู่หนึ่งครับพิจิตรยูไนเต็ด ก็เปิดบ้านเหมือนเดิมครับรับการมาเยือนของ เชียงราย TSC ครับก็เกมนี้น่าจะสนุกดุเดือดครับเพราะว่าฟอร์มด้วยฟอร์มดีทั้งคู่ครับ ก็เจอกันที่สนามพิจิตรสเตเดียมนะครับแล้วก็เกมวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้นะครับก็ จะเป็นนครแม่สายเปิดบ้านรับการไปเยือนของปากน้ำโพ FC นะครับก็ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับใครอยู่ใกล้ก็ไปรับชมได้นะครับและคู่สุดท้ายของแมตช์ที่ 3 ครับ อินดี้วิเชียรบุรี FC นะครับนัดนี้ได้เปิดบ้าน นัดแรกครับหลังจากที่2นัดแรกไปเยือนครับก็ รับการมาเยือนของทีมนวมินทร์นะครับจากลำปางครับ เกมนี้ก็จะแข่งที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นสนามที่น่า ไปดูชมอีกสนามหนึ่งก็ โปรแกรมนัดที่ 3 ก็มีประมาณนี้เรามาลุ้นกันต่อไปว่าเพชรบูรณ์จ่าฝูงจะ รักษาอันดับต่อไปได้หรือไม่ ไปเยือนน่าน FC ทีมที่กำลังฟอร์มที่กำลังแรงขึ้นมาก็รอไปลุ้นกันครับจ่าฝูงจะเปลี่ยนมืออันดับจะเปลี่ยนอย่างไรเดี๋ยวท้ายเกมนัดที่ 3 ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆดีกว่ามาสรุปให้ฟังว่ามีอันดับ ผลเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอันดับอย่างไรบ้างตารางคะแนนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ รูป ถ้ามีโอกาสได้ดูจะมาพูดบางเกมที่ผมดูก็แล้วกันก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ มารอชมผลสรุปการแข่งขัน เซมิโปรไทยแลนด์ลีกโซนภาคเหนือก็ มีบางท่านอยากให้ผมพูดโซนอื่นก็ยอมรับว่าหาข้อมูลยากมากครับแค่โซนภาคเหนือผมก็ ไปเจาะตามเพจของสโมสรแล้วก็คือได้มาไม่เยอะครับก็ได้แค่รายละเอียดหลักๆก็แล้วกัน ส่วน คือการวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลแต่ละทีมผมก็จะไม่ขอเข้าไปเจาะลึกตรงนั้นก็เอาแค่โปรแกรมมีเมื่อไหร่ตารางคะแนนแล้วก็ผลเป็นอย่างไรเอาแค่นี้ดีกว่าก็อย่าลืมฝากกดติดตาม รับชมที่ YouTube บ้านสวนอรพันธ์ก็ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กด คอมเมนต์กันมาได้ก็เจอกันนัดต่อไปครับผม